โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม PREWERTH นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม valorant นะครับเออมาวันนี้นะผมผมก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นเกมกันบ้างนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น valorant ซึ่งเป็นเกมที่เออเป็นเกมฟรีที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสูงเลยนะเออก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงนะครับอ่ะทุกคนเป็นของ Riot นั่นเองซึ่งเออผมผมน่าจะไม่เคย cast ลงช่องหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็จำไม่ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะมา cast ให้ทุกคนดูนะครับว่าพี่นั้นมันจะโหดขนาดไหนนะครับน้องๆอ่ะฮือก่อนที่เราจะไปดูความโหดของพี่เนี่ยเออพี่ก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับพอดีพี่นั้นอ่าตอนนี้คืออ่ากำลังใจไม่ค่อยจะมีในการทำคลิปเลยนะน้องๆก็ถ้าน้องๆกดไลค์แล้วก็ subscribe พี่บอกเลยว่าเออพี่นี่แบบโหมีกำลังใจนะผมพี่จะลงคลิปทุกวินาทีเลยนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ
A few moments later.
โอเคครับน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่ map Breeze หรือเปล่า เออ อ่านถูก อ่านผิดขออภัยกันด้วยนะครับ อ่ะ เป็นโหมด Unrated นะครับผมทุกคนนะ ผมยังไม่เล่นโหมด rank นะ ไม่รู้ว่าผมเล่นได้หรือเปล่านะ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันน่าจะนานนะครับ ผมก็เลยเล่นโหมดนี้ มันก็นานเหมือนกันแหละ เออ เราจะได้มาโชว์ความโหดแบบเต็มที่นะผม ถ้าเราเล่นนานๆนะ อ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวใหม่เออคือเท่อยู่นะ ผมจะเล่นเป็นอะไรดี นี่แล้วกันนะผม เป็นเรนานะผมเอ้ยเป็นตัวที่ดูดเลือดนะเออที่ผมผมเล่นเป็นแค่ตัวเดียว <laughs> ประมาณนั้นไม่ถึงกับเล่นเป็นนะแต่ก็พอเล่นได้นะทุกคนเออก็เอออีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้เล่นก็คือเจ็ตนะเออเป็นตัวที่มี mobility มี skill ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคนก็เออฝั่งเรามีฮิวไหมเนี่ยฝั่งเรามีฮิวหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะเออ <laughs> คือผมไม่ได้เรียกฮิวมานะเออไม่ได้เลือกฮิวมาก็คือเสกนั่นเองเพราะว่าเออผมไม่รู้จะเลือกอะไรผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ยเออทุกคน <laughs> โอเคเหมือนคนสุดท้ายเนี่ยเขาจะเลือกนานเป็นพิเศษนะเขาน่าจะคิดคำนวณวางแผนอยู่แน่นอนเลยทุกคนว่าเออถ้าตัวละครในฝั่งเราเป็นแบบนี้เราควรจะหยิบตัวไหนมาเล่นเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนมากที่สุดนะทุกคนถือว่าคนที่สองนี่เขาฉลาดนะทุกคนเออ ไอ คิว แปดร้อยเลยทีเดียวฮะเห็นไหมเชื่อผมไหมเป็นไงเขาฉลาดเป็นทุกคนเขาเลือกเสกมาครับผมมาฮิวให้เพื่อนนะบอกแล้วว่าคนที่สองผมฉลาดจริงครับน้องๆอ่ะมาดูกันมาดูฝีมือกันเลยพวกฝั่งนู้นมีเรน่ามีเอ่อมีอะไร <laughs> มีเจ็ตมีไวเปอร์มีอ่าเออไม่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 อันนี้เซนเซอร์นะครับผม <laughs> อันนี้เซนเซอร์เซนเซอร์นะผมลากลากหัวแบบคมๆนะโอเคนะมาทุกคนเราจะมาลงเล่นกันเลย โอเคไลส์โลกเขาบอกว่าเออ ลงมาเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อปืนนะน้องๆงั้นพี่ไม่ซื้อแล้วกันนะอ่าเราเราไม่ซื้อเราจะใช้ปืนนี้เลยนะน้องๆเพื่อที่อ่ะ เราจะได้อ่ะประหยัดเงินนะโอเค ฮัลโหลฮัลโหล my friends เฮ้ย <laughs> ผมคุยกับเพื่อนได้ด้วยนะทุกคน มาผมเอ่อน่าจะเป็นฝั่งที่ต้องวางระเบิดหรือเปล่าวาง spike นะตอนนี้ spike อยู่กับเสกนะทุกคน เป็นตัวฮิวคนเดียวในทีมของเรานะ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันทำอย่างนี้ได้ <laughs> เฮ้ย skin สวยนะปืนนี้ skin สวยนะเอออะไรครับล่างหัวผมสอนผมหน่อยครับจานเอออะไรมาเอาไม่ฟันผมไม่ได้นะมาทุกคนผมจะโชว์ reflex วัยรุ่นให้ทุกคนดูนะว่า reflex วัยรุ่นของผมนี้มันโหดขนาดไหนนะน้องๆอ่าเขาเขา mark ไงวะเขามาในการกด Z นะดูตรงนี้ไว้นะ ดูตรงนี้ไว้นะน้องๆพี่จะไปตรงนี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวพี่พี่ขอดูก่อนนะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยมาแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปหนึ่ง
Our spike's down.
เจ็บไปหนึ่งนะน้องๆ
Down mid.
เฮ้ยเอาเรื่องครับ เป็นผมเอาเรื่องเฮ้ยตรงฝั่งนี้มานะทุกคน โอ้โหหลบหลบก่อนโรแมนติกนะ อุ้ยโอ้โห ยิงไม่โดนได้ไงครับทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยพี่นี่มันไม่แม่นเอาซะเลยนะ เพื่อนผมเจ็บไปแล้วนะแต่ ผมยิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะน้องๆ คือบอกก่อนเลยว่าผมนี่ ไม่ค่อยจะเล่นอ่า valorant สักเท่าไหร่นะ ผมเลยอ่ะยิงแบบกากๆสักนิดนะน้องๆ
Player standing.
เฮ้ยเพื่อนเราโดนไปแล้วนะ มีสองตัวนะนี่ไงโอ้เรียบร้อยครับผม น่าจะแพ้ในราวนี้นะทุกคนฝั่งเราตายหมดแล้วนะ ฝั่งเขาคือตึงอยู่นะ ตึงตึงจัดเลยอ่ะเออ เขาเขาอาจจะไม่ตึงนะแต่ผมเล่นกากเองนะทุกคน <laughs> เฮ้ยมีการรอเวลาให้ระเบิดมันทำงานด้วยเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องมาฝั่งเขาแบบจะทำยังไงก็ได้อะครับพอดีแบบ ไม่มีทีมฝั่งผมแล้วนะเออโอเคมาในราวนี้บอกเลยว่าผมจะโชว์ฝีมือให้เต็มที่เลย นะ
Guy, if your pets find them, tell me. I don't speak wolf or tiger.
ปืนที่ผมจะเลือกในการเล่นนะผมจะเล่นเป็น Phantom แล้วกันเป็นปืนที่บอกว่าบอกได้เลยว่าเป็นปืนที่ดีนะเป็นปืนที่เออผมผมฝึก reflex มากับปืนนี้นะนะทุกคนเป็นไง reflex พี่โหดไหมครับน้องๆ <laughs> โอเค ผมจะไปฝั่งไหนดีวะ ผมอยากอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะทุกคนมันน่ามันน่ามันน่าจะดีนะเออ แต่เพื่อนเพื่อนพี่เขาจะสนับสนุนพี่หรือเปล่านะน้องๆมามาเพื่อน เฮ้ยฝั่งนี้เขาเหมือนจะไซแฟตเออ ใช้แฟตนะเออเมื่อกี้ผมตก ผมพูดตกภาษาบ้านเกิดตัวเองนะน้องๆเฮ้ยยังไงนั่นไง ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะผมเห็นหัวอยู่นะเมื่อกี้นะ คือเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ
Time to hunt.
โอ้โห เมื่อเมื่อกี้เขาเจ็บเลยนะ แต่เขาไม่ตายนะน้องๆพี่ยิงไม่โดนหัวนะเมื่อกี้
Enemy
เฮ้ยเสกเพื่อนใจเย็นนะ <laughs> เราเห็นหัวนายโยกอยู่นะเมื่อกี้เฮ้ย
Blinded.
อะไรวะ เฮ้ยเสกเอาเรื่องครับน้องๆเสกพี่เอาเอาเรื่องจัดนะเหลือสองตัวนะฝั่งนู้นนะ
Reloading.
โอ้ชิต
One enemy remaining.
เฮ้ยน้องๆน้องๆดูพี่ยิงเมื่อกี้ดิครับน้องๆน้องๆดูพี่โหดขนาดไหนเมื่อกี้อะเออ เล็งตัวแต่ลูกกระสุนไปหัวครับน้องๆคิดดูแล้วกัน
Reloading.
แถมเลยหัวอีกต่างหาก <laughs> เฮ้ยคือพี่โหดโหดเกินนะ พี่สามารถยิง ตรงตัวแต่แบบ เอ่อขึ้นไปบนหัวได้นะน้องๆน้องๆก็คิดดูเอาแล้วกันว่าพี่โหดขนาดไหนนะ โอเค <laughs> โอเค มา รอบนี้พี่จะเอาจริงแล้วนะ กด C เพื่อเป็นการเอ่อทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเรานะน้องๆถ้ามันโดนนะถ้าถ้า skill มันโดนศัตรูจะมองไม่เห็นนะแต่ไม่รู้ว่าพี่ใช้แม่นหรือเปล่านะน้องๆเราก็ต้องมาดูอีกทีนะ ตอนนี้ผมเล่นเป็น Spectre นะ เป็นปืนอ่า อ่า S S S M G หรือเปล่าเออเฮ้ยเพื่อนเอาเรื่องจัดอะครับน้องๆเสก เสกได้จัดการเลน่าได้ยังไง นายโหดมากเลยนะรู้รู้เปล่า เฮ้ย ผมไม่น่าชมเลยว่ะทุกคน เพื่อนผมตายไปแล้วนะ อุ้ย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 
Cutting their vision.
ใจมั่วๆนะน้องๆ เฮ้ย พี่จัดการได้ยังไงอะครับน้องๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Enemy spotted mid.
เฮ้ย
One enemy remaining.
โอ้โหโดน Viper ตุ๋ยตูดนะน้องๆน้องๆคิดดูแล้วกันว่าพี่โหดขนาดไหน
Last player standing.
<laughs> โอ้โห สู้ใครไม่ได้เลยนะครับน้องๆ ฝั่งขวาไว้เพื่อน นายเชื่อเราดิ นั่นไงเห็นไหม นายต้องชนะดิวะ วะวะคืออะไรวะ นายต้องชนะดิวะ นายต้องทำได้เพื่อนเราเป็นกำลังใจให้ เราเชื่อว่านายนั้นโหดจริง
Blinded.
เรียบร้อย สวยครับเพื่อน โอ้โหบารมีเพื่อนจริงๆครับผม <laughs> บารมีเพื่อนจริงๆนะผมเนี่ย ถึงผมจะเล่นไม่เป็นเออถึงผมจะเล่นไม่เป็นคืออะไรวะเนี่ย ถึงผมจะเล่นไม่เป็นแต่ผมก็ขี้โม้นะเออ อะไรวะ อะไรเพื่อน โบชูคืออะไร อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร <laughs> อะไรครับเนี่ยฮะ ไม่รู้นะ เออ <laughs> อะไรของเขาวะ ผมอาจจะไม่รู้เรื่องนะผมผมเล่นไม่เป็นนะทุกคน ผมเล่นไม่เป็นจริงๆเลยนะแบบจริงๆจังๆเลยนะ แต่ผมพอยิงได้อยู่นะทุกคน มั้งนะ เฮ้ย
Enemy A.
เฮ้ย โอ้ชิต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  มานะมานะ ยิงมั่วนะน้องๆ มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ย อู้เชี่ยเหรอ Viper โหดจังวะ <laughs> ไม่ทำไมพี่ยิงไม่โดนเลยวะ พี่มันกากขนาดนั้นเลยเลยน้องๆ น้องๆคิดดู เอาเอา เอา ทำไมยิงพี่แม่นจังวะทำไมยิงเพื่อนพี่ไม่โดนเลยวะเออใกล้ๆขนาดนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
Spike planted.
เฮ้ย เหมือนรอบนี้เราจะได้เปรียบนะเรามีสองตัวแล้วอุ้ย เอาเรื่องครับน้องๆเสกพี่เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยพี่ว่าพี่กากแล้วเอ้ยเพื่อนเพื่อนพี่ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย เพื่อนพี่ยังไม่ได้ assist ไม่ได้อะไรเลยนะ
We won because we
มาเดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นอันนี้แล้วกัน เล่นเป็นอ่า sniper แล้วกันเป็นปืนที่พี่ถนัดที่สุดแล้วนะ ไม่เอาดีกว่านะครับนี่ขโมยของเพื่อนดีกว่า <laughs> ดีจริงๆนะครับน้องๆขโมยของเพื่อนนะ เฮ้ย ทำอะไรครับเนี่ย โอ้โหดูดูมีดเขาดิโคตรเท่นะ พี่จะอยู่ตรงนี้แล้วกัน
No prisoners.
พี่จะวิ่งไปแล้วก็ยิงหัวมันให้ดูนะทุกคน ทุกคนเชื่อพี่หรือไม่
Cutting their vision.
อุ้ยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ครับน้องๆอะไรครับเนี่ยพี่ไม่รอบคอบเลยนะครับพี่จะใส่ skill อย่างเดียวเลยอ่ะน้องๆก็ดูดิ
Reloading.
ไม่ฝั่งนู้นเหลือสองคนเองเออฝั่งพี่ชนะอยู่แล้วนะแต่พี่ทำไมกากจังวะน้องๆเพื่อนปาแฟดไปครับ
One enemy remaining.
มันเป็นแฟดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเป็นการค้นหาศัตรูหรือเปล่า เออ ตัวนี้ผมว่า skill มันดีอยู่นะ
Found one.
นี่ไงนี่ไง เป็นการค้นหาศัตรูจริงๆด้วยครับทุกคน เฮ้ยเป็นตัวที่ดีนะ
No
เฮ้ยเอาเรื่องครับ
one Go, go, go!
เพื่อนผมคนนี้โอ้โหเล่นโคตรดีอ่ะเออโอ้คิวไปสิบสองแล้วอ่ะเออคือโหดเกินอ่ะตายแค่ครั้งเดียวเองนะ
Our path.
แตกต่างกับพี่นะที่แบบตายไปโคตรเยอะ <laughs> โอเค Phantom ครับทุกคน พี่ตายไปเท่าไหร่แล้วตายไปห้าตัวแล้วโอ้โหตายเยอะที่สุดในทีมนะ พี่ตายทุกราวเลยนะทุกคน <laughs> ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ <laughs> โอเค เราจะไม่อยู่ฝั่งนี้เฮ้ยปืนมันเท่จังว่าบูลด็อก
Gun here.
แต่เสียใจว่ะพี่ใช้ Phantom แล้วนะ Phantom มันดีกว่านะสำหรับพี่นะ มงชูอะไรเนี่ย
Get out of my way! To my world.
อะไรวะ อ๋อเป็นการเปลี่ยน skin เหนือน้องๆถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ โอเค เหมือนพี่จะพอสู้ได้อยู่นะ ulti พี่เป็นอะไรวะน้องๆลองเปิดดูเลย อ๋อมันจะเห็นแบบ ศัตรูใช่ไหม ใครยิงวะข้างหลังเมื่อกี้ เฮ้ยนั่นไง ผมเห็นแล้วครับน้องๆ
Blind.
อุ้ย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  เจ็บเหลือเกิน นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
Coming through.
ฝั่งนู้นมีอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟตรงนี้เจ็บอยู่นะเนี่ย ฝั่งขวาครับน้องๆ ตรงนี้เลย
Enemy defender.
เฮ้ยตายหนึ่งครับน้องๆ
Enemy and defender spawn.
เอ้าหูเกือบตายสองอะเมื่อกี้อะเฮ้ยคือพี่พี่พี่เก็บไปหนึ่งตัวแล้วนะเมื่อกี้นะ แต่อีกตัวหนึ่งตัวเลน่าพี่เก็บไม่ได้นะน้องๆก็คือแบบโอ้ timing เขาดีกว่านะน้องๆคือพี่โดน skill มันไปไง พี่เลยสู้ไม่ได้นะเมื่อกี้ แต่ดูจากราวนี้พี่น่าจะชนะนะเพราะว่าเพื่อนพี่นั้นโหดจริงครับน้องๆโอเคโอ้ชนะแบบ easy easy มากเลยนะบารมีเพื่อนทั้งนั้น <laughs> เรียบร้อยโอ้ easy ว่ะ easy จังเลยอ่ะ บารมีเพื่อนนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
If you see one of my creatures, it's a good
เพื่อนเกือบตายนะเมื่อกี้ บูลด็อกแล้วกัน
Figure out.
เห็นเขาใช้เยอะนะปืนนี้เป็นปืนที่เป็น burst นะ เห็นไหมถือว่าเป็นปืนที่ดีนะผมว่า burst นี่มันโกงนะทุกคน แต่มันมันคุมยากนะน้องๆถ้าใครคุมเก่งนี่บอกเลยว่าโอ้โห no one no god เลยนะ เขาไปฝั่งนู้นหมดเลยวะ ผมจะมาฝั่งเดียวคนเดียวได้เลยไหมทุกคนทุกคนมาดูกัน บอกเลยว่าพี่คนเดียวก็เก็บหมดนะ พี่ไม่กลัวอยู่แล้วนะทุกคน คอยดูนะ พี่จะวิ่งไปเก็บเก็บหมดทุกคนเลยนะ เฮีย <laughs> อ่านมีคำหยาบขออภัยด้วยนะทุกคน พอดีปากพี่ลั่นไปเองนะ มีคนพ่นกำแพงด้วยปะ ตรงนี้นะ อุ้ย อีกแล้วเหรอ พี่อีกแล้วเหรอน้อง <laughs> พี่โดนอีกแล้วนะพี่เล่นไม่เป็นนะ ก็บอกไว้ก่อนว่าพี่โดนพี่โดนตลอด พี่แบบ จะชนะนี่โหยากมากเลยนะแต่ละราวเนี่ย เพื่อนเราเหลือแค่สองคนเองนะ ผมว่าผมมั่นใจในฝีมือของเพื่อนเรานะบอกเลยว่ามีแต่คนโหดๆทั้งนั้นนะ ดูซิเพื่อนเราจะเอาไหวหรือเปล่า เหมือนมีนะเหมือนมีมานะทุกคน มาข้างหลังนะ
Last player standing.
อ้าวเรียบร้อยครับผม โอ้โห
Spike down A.
โหโดนลากหัวคมๆไป เอาเรื่องครับตัวนี้ มาแล้วเพื่อน จัดการมันเลยเสก ผมมันผมมั่นใจในตัวเสกนะ เสกนี่เขาเป็นคนที่โหดนะน้องๆ เฮ้ยเหมือนข้างหลังจะมาครับ เอาแล้วจังหวะนี้ รอดหรือเปล่าเพื่อนเรา
Thirty seconds left.
ดูสิ เหลืออีกยี่สิบกว่าวินะ เพื่อนเราเหลือคนเดียวดูซิเขาจะเก็บหมดโชว์หรือเปล่า นี่ไงโอ้จ้าอีกับไวเป๋อนะครับน้องๆ <coughs> แตกไปเลยครับ โอ้โห
That jet is all speed, no skill.
มาพี่จะเอาจริงแล้วนะ พี่เอาพี่เอาพี่เอาจริงๆแล้วนะเออน้องๆคอยดูแล้วกัน พี่จะเอาแบบตามเพื่อนไปเลยนะ เฮ้ยไอคนนี้ร่างหัวคมๆเล่นเป็นคนหนักเหรอ อะไรของนายเนี่ย อือหือวิถีแลมโบ้ครับน้องๆนี่ต้องเล่นปืนนี้จริงๆเหรอ บอกเลยว่าปืนนี้พี่นี่โหดจริงครับน้องๆน้องๆไม่เชื่อพี่ใช่ไหม น้องๆก็คอยดูครับ
Cutting their vision.
บอกเลยพี่ยิงมั่วนะ เฮ้ย เฮ้ยเสกเสกเพื่อน เสกไปแล้วเหรอ
Still in sight.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน ก็มาดิครับก็มาดิฮุกฮุกข้างหลังมาหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนเก็บไป เฮ้ย
Spike down mid.
ก็มาดิฮุกฮุก เฮ้ย เพื่อนโดนเก็บ
Last player standing.
เดี๋ยวผมคนเดียว โอ้โห เฮ้ยทำไมเขา reflex เร็วจังวะให้สู้ไม่ได้เลยอ่ะน้องๆน้องๆว่าไหม
Don't sit down.
น้องๆว่าพี่กากไหมน้องๆ เฮ้ย สู้ไม่ไหวจริงครับ ผมผมต้องเล่นปืนอะไรวะ ผมเล่นไม่เก่งอ่ะ เออ บ่นซะหน่อย อะไรครับมันล่างหัวคมๆเหรอ ไป โอดินเป็นปืนที่แพงนะแต่ ผมซ้ำของเพื่อนเสียไปเมื่อกี้นะ นี่พ่นไป โดนอะไรเตะวะเนี่ย เป็นรูปของฟินิกซ์โดนอะไรเตะไปดูนะครับน้องๆ พี่ก็พอรู้จักตัวละครอยู่นะแต่พี่เล่นไม่เก่งแค่นั้นเองนะ พี่เดินแบบ ทื่อๆมาอย่างนี้ แล้วก็เล่นแบบ
Reloading.
อุ้ยอุ้ย
Enemy B.
พี่โดนนะน้องๆ ข้างหลังมาหรือเปล่า
I've got your trail. Still in sight.
เฮ้ยโดนลากหัวคมๆหมดเลยนะน้องๆเหลือแต่พี่หรือเปล่า พี่จะเอาเรื่องที่สุดหรือเปล่าน้องๆมาดู เฮ้ยเพื่อนโดนไหม บอกเลยว่าตรงนี้น่าหวาดเสียวมากครับทุกคน อู้เจ็ด โอ้น้องๆ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องนะ พี่สู้ไม่ไหวเลยอ่ะ ทำยังไงถึงเล่นเป็นวะ เพื่อน อาร์ ทู ดี ทู ครับ ชื่อคล้ายเหมือนนักแข่งเลยนะ หรือเปล่านี่ไง เฮ้ยลากหัวโอ้ยยิงแล้วผมคงไม่ตายเออ อย่างนี้จะตายเองหรือเปล่าครับน้องๆอุ้ยเรียบร้อยโดนลากหัวคมๆไป
Thirty seconds left.
ด้านซ้ายเว้ยเพื่อน left เว้ย นี่ไงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลากหัวคมๆโหดจริงครับน้องๆ เอาเรื่องว่ะ ไอคนนี้เอาเรื่องนะผมกูดบ่อย เขาจะเก็บหมดหรือเปล่าเรามาดูกันนะ เหมือนเขาจะแม่นอยู่นะ
Ten seconds left.
เฮ้ยโห ไม่น่าโม้เลย เรียบร้อยผมโดนลากหัวคมๆไปฝั่งนู้นเขาเอาเรื่องจังหวะ พี่พี่สู้ไม่ไหวเลยนะ
These new friends of ours are not too friendly.
เออพี่ต้องเล่นแบบ safe safe วะน้องๆ พี่เล่นเป็นนี่ละกัน Vandal พี่ว่าปืนนี้พี่มั่นใจเอ้ย Phantom ดิ พูดผิดนะ พี่ว่าปืนนี้พี่มั่นใจที่สุดละ น้องๆมั่นใจว่าจะตาย <laughs> ไม่ใช่นะ เขียนนะเหมือนมีพี่ไม่มีประโยชน์เลยนะ <laughs> เหมือนตัวพี่ไม่มีประโยชน์เลยนะตอนนี้ รู้สึกตัวเองไร้ค่ามากเลย นะเดี๋ยวมาดูพี่จะโชว์ฝีมือให้ทุกคนดูนะตอนนี้ พี่เป็นคนได้สไปซ์เหรอ
Cutting their vision.
โอเคเอ้ย อา ทู ดี ทู นายสองไว้นะ เราจะเป็นคนจัดการมันเอง เฮ้ย มาแล้วหนึ่งครับ
Last player standing.
มาแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะโดนผมยิงหรือเปล่า อยู่ข้างนอกนะครับเฮ้ยเหลือผมคนเดียวเหรอ ผมจะรอดหรือเปล่า โอ้เชิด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  จริงเล่นไม่เป็นอยู่นะครับน้องๆ โอเค โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โห เรียบร้อยโอ้จบเลยโอ้เลิกเล่นครับน้องๆ